โอ้วันพี่น้อง พอแม่มันแตกแห้งเลยเนาะ โอ้พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิออกอุ้มมุมกล้องเนาะ โอ้น้องพึ่ง เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาก่อน เฮามึงใหญ่เติบขึ้นมาเบิ่งแล้วเนาะ เฮาเดินลงมา นี่หัวหน้ำเนาะหัวหน้ำบ่ใหญ่ปานใดติ
จะปัด
ฮะ สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวกีบ้านนาคนเดินป่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็สิไปเอาผึ้งพี่น้องเนาะไปตีรังผึ้งเนาะ ไปเอาผึ้งเพราะว่า นี่ก็สิเป็นเดือนหนึ่งเนาะ เฮาเป็นครั้งแรกเลยพี่น้องเนาะ การเอาผึ้งเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ว่าสิหานบ่หรือว่าจะได้ก็ไป รอติดตามรับชมนำกันพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องมา กันสามคนพี่น้องเนาะ ยายกับน้องเคยเพิ่นก็ย่างก่อนเนาะ สิไปถาเบิ่งอยู่เพิ่นแล้วพี่น้อง เพราะว่าไปนี่เฮาสิดังไฟนะพี่น้องดังไฟเอาเนาะ ดังไฟให้ควันไฟมันขึ้นนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งแหละเนาะ เป็นขั้นตอนให้เบิ่งเนาะแต่ว่าขึ้นไปฮอดแล้วก็สิถ่ายอยู่พี่น้องแต่ว่า ตอนสิเอาก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเพราะว่ามัน ก็สิยากเนาะ เพราะว่าในการจับกล้องนะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ถ่ายบางเทื่อก็สิได้ถ่ายตอนปาดหังมันเนาะและตอนเอาหัวน้ำก็สิบ่ได้ปาดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า ก็เป็นการ เฮาปาดยากพี่น้องเอายากเนาะเพราะว่ามันมือเดียวเนาะ เฮาก็สิ ได้ ต้องใส่สองมือนะพี่น้องเฮาก็ สิบ่ได้ถ่ายเนาะมาฮอดข้างล่างสิถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ไปพี่น้อง
เฮ้ยที่นี่ก็บ่มี
หังอยู่ไส เพียงเฮาเห็นสองหังพี่น้องแต่ว่า หังที่สองนี่ เฮาเห็นแต่ด้นเลยเนาะญาติเพิ่นเห็นแต่ด้นแหละ แต่บ่ฮู้ว่านี่สิห่างแล้วหรือว่ายังเนาะเพราะว่าเห็นแต่ยามเสียหญ้าพุ่นพี่น้องน่าสิห่างเลยเนาะเห็นแต่ด้นด้นแหละ
เนี่ยก็เห็นใหญ่ฮะ ดีแล้ว
ใช้หังใหญ่
ไอ้เชี่ยขี่หายใหญ่ให้ดี
มันออกเสียขี่แล้ววะ
โอ้ยไปด่างไปแดงอยู่หัวหน้ำใหญ่
โอ้มันเป็นด่างเลยก็อันนั้นเลยนี่เฮาก็ หังตัวนั้นมันสูงนะพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้เอาเนาะเฮาก็สิมาเอาหังตัวที่หนึ่งนี่เนาะเพราะว่าหังตัวนี้มันต่ำนะพี่น้องเนาะเพราะหังตัวนั้นมันสูงแล้วก็มีเครือมีหยังมีน้ำหยังสมปีพี่น้องเนาะ การขึ้นเฮาก็ยากพี่น้องเนาะ ตัวนี้หันก็บ่ยากพี่น้องเบิ่งเฮาเบิ่งสถานการณ์เนาะ ขึ้นง่ายอยู่ บางทีก็ตื่นเต้นพี่น้องเนาะครั้งแรกที่ขึ้นเอาเนาะเดี๋ยวสิเปลี่ยนมุมกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เดี๋ยวนี้พี่อ้ายเพิ่นกำลังทำการก่อกองไฟพี่น้องเนาะเพราะว่ารังผึ้งก็บ่ได้สูงปานใดพี่น้องรังตัวนี้บ่ใหญ่เนาะเพราะว่ารังตัวนี้ใหญ่กว่าพี่น้อง นี่เนาะรังผึ้ง
สูงกว่านี้
เด้อพี่น้อง
พอเนาะ
รังผึ้งเฮาเนาะแต่รังบ่ใหญ่เนาะ
ตั้งใหญ่ทำตัวนั้นเลยไหม
พี่อ้าย
เออ
พี่อ้ายเพิ่นกองไฟกำลังดังไฟเนาะ
ตัวนั้นจนกับพ่อแห้งกระดกมาลงมาตัวนั้นเออตัวนั้นใหญ่ใหญ่กว่าตัวนั้นบ่
เราสิทำการ เพราะว่า
โอ้ตัวนั้น บ่ตัวนั้นก็ใหญ่พี่เด้อ
เออตัวนั้นก็ใหญ่เด้อ
ซูชินะ
เพราะว่าใหญ่กว่าตัวนี้ขอ
กว่าเลยตัวนี้
กลัว อ๋ออยู่ทางนี้มันอาจสิแจ้งแน่เนาะ
พอแล้วนะพอตัวนี้
เดี๋ยวนี้ไฟมันกำลังควันขึ้นใส่รัง ผึ้งเนาะพี่น้องนี่เนาะ
มาไปอยู่อยู่นี่อยู่หั่นครับ
เอาผดใส่เอาผดใส่ เออ นั่นแหละ
ถือ
เออคันนี้
โอ้ด่างใหญ่
โอ้พี่น้อง ด่างมันโอ้ด่างมันเดี๋ยวมันกำลังเคลื่อนควันขึ้นถึงเนาะพี่น้องเฮ้ยควันควันมันบ่ถึงห้างเลยฮะ
โอ้ยมันก็สิถือ
ชี้อยู่ลงใต้ผู้
อยู่อยู่ใช่
อยู่มาหาเจ้าผู้
ไผบ่
เออไผ่ทุบทุบลง เออ อยู่อยู่ห้างมาอยู่กองไผ่นะอยู่ลงใต้พี่
อยู่ลงไปใส่
อยู่ไว้พี่
มันก็หมอดแน่เห็ดแม่นะ
คีบคีบ เดี๋ยวเราสิขึ้นก่อนพี่น้องเนาะ
ไป
เดี๋ยวนี้เรากำลังขึ้นมาหอทางเพิงเลยพี่น้อง โอ้ เนาะ
เอาบ้าแล้วนะว่าอุ้ย
เอาไงเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาก่อนพี่น้อง พอแม่มันก็แตกอยู่เนาะ มันเกาะกันสิสั่นพี่น้องเนาะ เขาเมื่อยขึ้นมาเนาะมันบินเลยพี่น้องเนาะ เออเออ วีวี เดี๋ยวเราสิทำการเอาก่อนพี่น้อง พอแม่มันแตกแห้งเนาะ โอ้พี่น้องเห็นบ่ เดี๋ยวสิเอาให้อุ้มมุมเกาะเนาะ โอ้น้องเห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาก่อน เฮามึงใหญ่เติบขึ้นมาเบิ่งแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็ได้ลงแล้วนี่พี่น้องพี่น้องเนาะ เนาะ นี่
ไปไป
ใส่ใส่ ถือถือถือให้พี่น้องเบิ่งนี่ เราเดินลงมา นี่หัวหนามเนาะหัวหนามบ่ใหญ่ปานใดติ
จะปัด
ฮะ
อุ้ยยัง ลง นั่นแหละเนาะ
ไปบัดนี้เฮาสิเมื่อพี่น้อง
ยังอีกมืออื่น
ยังอยู่มื้ออื่นว่าสิ
เพราะว่าตะเว้นขึ้นเขาก็บอกไป
เออ ตะเวนมันขึ้นแดดมันก็สิเริ่มแก่นะพี่น้องเฮาก็สิบ่ได้เอาเนาะครั้งที่สองเนาะเฮาก็สิเมื่อก่อน ไป หัวหน้ำ โอ้ย บ่ใหญ่ปานใดพี่น้องตัวนี้เนาะ บ่ได้ได้บ่เบี้ยหนึ่งอย่าบ่ได้ซ้ำเนาะ
ได้
บ่ได้ได้ได้บ่เบี้ยได้เนาะ
ได้เบี้ยหนึ่ง
ได้เบี้ยหนึ่งพี่น้องเนาะหังนี้ได้ได้เบี้ยเดียวหังบ่ใหญ่
โอ้ยยืนไหนจะเป็นเลย
บ้าขึ้นไปแล้วพี่น้องเอ้ยมันบินโอ้จังสิว่าไล่ได้เนาะ หลายเลยบินแตกงัวหังมันเนาะอ๋อ คันถ่ายได้ตอน อันนั้นเอาหัวน้ำเนาะก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่านี่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพราะว่าเฮา ก็คือ
จะจบ
มันยากแหละพี่น้องที่ว่าบ่าวกี้
ดอกอันนี้เขาไม่เรื่อง
บอกเลยเนาะจนบ่าวกี้ได้ลงมาแล้วพี่บ่าวกี้จะได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ก็ อยากถ่ายเบิ่งอยู่ตอนเอาแต่มันยากเนาะ ก็เลยได้ถ่ายตอนก่อไฟแล้วก็ ขึ้นเอาพี่น้อง
ใช่ครับผม โบราณเป็น โบราณเนาะ โบราณ
พยายามสะอูเป็นหยังดอก พอลงมามันหมดแล้ว มีแต่ควัน
มันบินมา บินมาจะกลัว อันนี้เป็นลิ
<laughs> อ๋อเพิ่นย้านเด้ <laughs>
ก็อย่าเดี๋ยวนี้
เพิ่งเพิ่งตัวนี้
ว่าชู
มันหูอยู่
ชูเลยคนวิ่ง เที่ยวหนาเที่ยวตาคนนี้ด้วย หนักเป็นโจร ชูเลยผมนี่ ดักนี้ ดักดักโจร
เป็นหยังเมื่อแหละโอ้ ครั้งแรกพี่น้อง คือว่าโอเคเนาะในการเอาผึ้งเฮาพี่น้องเพราะว่าเฮาก็เป็นครั้งแรกเนาะ ยอมรับเลย ครั้งแรก เพิ่นว่า นี่เขาเจ้าว่าว่าก่อไฟข้างล่างเนาะพี่น้องควันไฟขึ้นมันสิมัวเมาเฮาขึ้นไปเอามันสิบ่ตอดบ่ต่อยเนาะก็โอ้คือว่าโอเคพี่น้องเนาะก็บ่ได้ตอดบ่กี้พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่า โอเค เมื่อกี้ก็ขึ้นย่านพี่น้องขึ้นไปเนาะจนสั่นจนจับกล้องอะสั่นเลยเนาะเมื่อกี้ เมื่อยขึ้นแน่ขึ้นไปก็ตกใจขึ้นย่านนะพี่น้องแต่ก็เฮ็ดจะได้เลยเนาะ เอาใจวัดเอาพี่น้องเนาะลองเบิ่งเนาะก็ผ่านไปด้วยดีพี่น้อง ก็ยังสิมีอยู่พี่น้อง ครั้งที่สองที่สามไปเนาะก็ในการเอาผึ้งนี่แหละพี่น้อง เฮาก็ ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ มันอาบางเทื่อมันอาจสิคลิปมันก็สิบ่ยาวปานใดเนาะ เพราะมันก็สิเป็นคลิปสั้นๆนะพี่น้องเพราะว่าบ่พี่ก็ถ่ายคลิป บ่ได้ยาวปานใดเนาะ มันอันนั้นนะพี่น้องมันยากเนาะในการถ่ายขึ้นเอาแหละ ไปเอาสิเมื่อพี่น้อง อ่ะเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอาไว้พบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ่าวกี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง